นี่มันใหญ่ไปเหรอ
ใช่ก็อันนี้เป็นตัวเลือกที่หนึ่งแล้วกัน
ชีจะได้หายใจออกแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะเดี๋ยวชีมันก็โตขึ้นเราก็ใส่กล่องใหญ่ไปเลยจะได้
นี่
เดี๋ยวมันจะรู้สึกวิววิวไป
ไม่ต้องมาซื้อใหม่
มา
นี่เมื่อกี้เนี้ยป๊าป๊าตีเขาจะให้แม่อ้อปิดกล้องเพราะเขาจะดุร้อยแก้วแต่แม่อ้อไม่ยอมปิดเขาก็เลยดุร้อยแก้วไม่ได้
บ้านเรามีคนเดินเข้ามาง่ายขนาดนั้นเหรอหน้าตาเลย
อะไรโอ๊ยเฌอแตม
โอ๊ย
มายังไง
ทำไมอ่ะ
ไม่คือหนูกลัวจริงๆอยู่ดีๆก็แห้งมาเลยอ่ะ
เอาก็หนูลงไปเองอ่ะ
ก็หนูไม่รู้ว่าใครหนูคิดว่าอยู่แค่หน้าบ้านมันออกไปจากเชียงแม่
เฮ้ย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 
แม่
เฮ้ย เฮ้ย
หาทำ
จริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังจะมาตามหาบ้านในชีสก็คือกล่องใหม่ให้ชีสค่ะสาเหตุก็คือ
เพราะว่าชีสเนี่ยมันตัวใหญ่ขึ้นแล้วมันก็เลื้อยไปชนแก้วน้ำหกทุกวันเลยก็เลยต้องเช็ดทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากล่องใหม่ให้ชีสอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะงั้นเราไปตามหากันเลยวันนี้ใส่เสื้อคู่มาเลยนะ
นี่ ป้าเห็นแล้วอันนี้ดีกว่า อันนี้คือพอชีสอยู่อย่างนี้ใช่ไหมป้าคิดแล้วเขาจะอยู่ข้างในนี้ได้ไหม
ได้
คราวนี้มันมี3ชั้นเราจะเจาะรูให้เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วอยู่ข้างบนได้
ไม่ใช่ ก็ ไม่ได้คือเราต้องเอา3ชั้นให้เลี้ยงงู3ตัว
ไม่
หรือเอาแบบนี้อันนี้ใหญ่ไปใช่ไหมคะอันนี้ก็ได้เลี้ยงงู4ตัวเลย
ร้อยแก้ว
ไม่ได้
4ตัวแค่ตัวเดียวยังเหนื่อยเลย
ลืมบอกไปค่ะทุกคนควรจะรู้จักพี่ออกัสดีแล้วใช่ไหมคะวันนี้พี่ออกัสก็เลยจะมาช่วยร้อยแก้วเลือกกล่องให้ชีสค่ะ
โลก โอเค
ใช่ค่ะ
นี่
อะไรอะคะ
ดูนี่ นี่ดูนะ เดี๋ยวป้าจะเล่นมายากลให้ดู ไม่ใช่หนึ่งสอง
อ๋อมันอยู่ตรงนี้แต่ความมายากล
มายากลนี่ขึ้นมาใช่ไหม
อันนี้เป็นโต๊ะเหรอคะไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นกล่องพับได้เห็นไหม
กล่อง อ๋อ
อ๋อเจ๋งอ่ะ
อันนี้ชีอยู่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
มันมืดไป
มันมืดไป
ใช่
ใช่
อันนี้ชัวร์
ได้ไง
ตามแบบที่ร้อยแก้วกับออกัสพูดเลยคือหนึ่ง สูง
ใช่ค่ะ
กว้างชีสอยู่ได้นี่
แต่ถ้าชี้ลงไปมันจะกลายเป็น
มันจะฉกกระปก
ใช่ค่ะมันจะสกปรกถังขยะ
เพราะมันคือ ย่อแบบนี้เวลาชิดเข้าชิดเข้า ชิดออก ชิดเข้า แล้วก็ปิดใช่ไหม
มันต้องทำให้มันใสค่ะฉันจะได้มองเห็น
ใครเดินซอยนี้ไม่น่าจะได้กล่องชีสกลับบ้านนะคะ
หนูคิดว่างั้นเหมือนกันค่ะอุ้ยบ้าตรงนี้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 
นี่มันก็เท่าของเก่าเราไง
นี่ อันนี้เอาไหม
ไม่ได้เท่าเดิมเท่าเดิม
เนี่ยมันเท่าของเก่าเราเราจะเอาให้มันสูงไหมตอนร้อยแก้วจำได้ไหมตอนที่เขากินอาหารน่ะเขาจะชูคอขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันติดหัว
นี่ เอาแบบนี้ไหมคะ
แล้วมันนี้มันไม่ใสอ่ะมันต้องใสหน่อยดิ ประมาณนี้ลูกเอาประมาณนี้ สีประมาณนี้แต่สูงกว่านี้
สูงกว่านี้
อันนี้ได้ไหมคะ
บ้านมีความสูงได้นะ
ไม่ได้
แต่ว่ามันแค่ไป
แคบไปใช่
ความสูงได้แต่ว่าความกว้างไม่ได้
อันนี้ดีกว่า
ก็เนี่ยความสูงได้
ได้แต่ว่ากล่องมันจะเล็กมีรูให้ด้วยไม่ต้องเจาะ
เออใช่
แต่ว่าเราต้องอยู่อย่างนี้นะแล้วก็
แล้วเวลา ได้
ไม่ได้นะ
สรุปได้หรือไม่ได้
ไม่ได้นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้
ก็อันเดิมอ่ะ
เออ นั่นแหละ
เฮ้ยไซส์นี้ได้
เราเจอแล้ว
ไซส์นี้ได้เลย
เรา ไซส์นี้ได้แล้วค่ะเราเจอแล้วค่ะ
แต่หนูคิดว่ามันกว้างเกินไปอ่ะ
โอ้ยได้แล้ว
เอาอีกแล้ว
กว้างเกินไปอ่ะ
โอ้ยก็
เอามาเอาอย่างนี้
เผื่อชีสโต
อันนี้คือ ข้อแรกที่เราเลือกแล้ว
ป๊าป๊าแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะเดี๋ยวชีสมันก็โตขึ้นเราก็ใส่กล่องใหญ่ไปเลยจะได้ไม่ต้องมาซื้อใหม่
เดี๋ยวมันจะรู้สึกวิววิวไป
มันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วมั้ง
มันโต
คือมันนี้มันใหญ่ไปเหรอ
ใช่ก็อันนี้เป็นตัวเลือกที่หนึ่งแล้วกัน
ได้ ชีสจะได้หายใจออก
นี่
เราอะใช้ชั้นอะที่ให้ชีสอยู่อันเท่านี้ถ้าอันนี้ไปอยู่มันก็
ไม่เป็นไรชีสมันต้องการที่กว้างขวางไง
อ๋อ
คิดแทนชีสกันใหญ่
นี่ไง
เอาอันนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ใหญ่เกิน
โอ้ยอันนี้ใหญ่กว่าอันนั้นอีกร้อยแก้ว
ใหญ่ไป
เอาปุยนุ่มให้มันมานอน
โอ้โห
อ้าวแล้วถ้ามันอืดอะ
ถ้ามันเราก็ล้าง
ใครล้าง
ป๊าป๊า
นั่นไง
เยี่ยมไปเลย
นุ่ม
สรุปเราจะเอาอันไหนกันเนี่ย
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้
เราได้รีบไปเจาะรูกัน
อ่ะ ถ้างั้นเอานี้นะ คิดอยู่ได้เนาะ
ได
อยู่ได้เลยแหละ
้
ได้ไหมอันนั้นเอาฝามาปิดดูที่ว่าล็อกดีไหม โอ้ หนีบนิ้วอีก
อันนี้มีความคิดว่ากลัวชีสจะเครียดเหมือนกันนะ
หนูก็กลัว
ไม่คือแต่ว่าขนาดอะพอดีที่สุดแล้วเท่าที่เราหาได้แต่เรารู้สึกว่ามันแบบ
ก็24 นิ้ว24 ลิตรมันไม่มีไง
สูงเกินอะ เดี๋ยวถ้าเขาไม่กินอาหารอะ เราก็ค่อยว่ากันใหม่
แล้วถ้าเขาไม่กินเฮ้ยแต่วันนี้มันเป็นวันให้อาหารเขาด้วยเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกล่องให้เขาอยู่แล้วเราก็ให้อาหารเขาโอเค นี่สัตว์เลี้ยงของใคร ตังมา
พี่กัสตามไป
ไม่มีตังค์
300
ไม่มี
สรุปเราเอาตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเจาะรูแล้วก็จัดบ้านให้มันค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
ไป
เล่นตลอดของมันก็ไม่สนใจ
จ่ายตังค์ยัง
เรียบร้อย
เดี๋ยวเรากลับไปทำบ้านให้ชิคกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวว่าไปทำที่บ้านกันเลยค่ะ
1 2 3
ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะเราจะกำลังจะมา จุดรูชี้จุดรูชี้
ไม่ใช่
เจาะรู
จุดรูชี้
กระโดดทำไม
เขา warp ไงเขา
แล้วติ๊กมายังไง
warp มาจากอินเด็ก
เขากระโดดแล้วทำไมติ๊กมาได้อะไม่ต้องกระโดดก็มาได้
ไม่เธอกระโดดมานั่งแล้วไง
ไม่ได้กระโดด ที่ขับรถมา
เฮ้ยเธอให้มันแบบดูมีตื่นเต้นหน่อยสิอ่ะงั้นเธอกระโดดลงมานั่งอ่ะ1 2 3เห็นไหม งั้นเราก็จะเริ่มทำแล้วนี่เจ้าของบ้าน
ทำไมเราต้องมาทำตัว
เจ้าของบ้านไม่อยากให้น้ำหก
เนี่ย
เพราะเราบ่นไง
นี่ถ้าใครเคยได้เห็นคลิปแรกที่เราทำนะเราจะเอาไดร้อนมาเป่าท่อเหล็กแล้วก็มาจิ้มแทงรูแทงรูแทงรูตอนนั้นลำบากมาก
แล้ววันนี้ทำแบบไหนคะ
วันนี้เรามีอุปกรณ์ใหม่มา
บัตรกี
ไม่ได้โฆษณานะ <laughs> ซื้อตัวบัตรกีบอกเขาก่อนอะไรจะแกะอยู่เนี่ยนี่ซื้อมาสดสดร้อน
คือจะง่ายกว่านั้นใช่ไหม
สอนแกะเลย
มันจะทำให้เราทุกอย่างนั้นง่ายขึ้นมากครับตรงนี้เราจะ
จอดลงไป
กดอย่างนี้ไว้พอกดปุ๊บมันจะทำไง
ร้อน
ร้อนปุ๊บเราทำไงออกัส
ก็จิ้ม
จิ้มลงไปจิ้มเล็กๆก่อนแล้วมันจะค่อยๆขยายรูขยายรูพรวดแล้วก็ยกขึ้น
โอเค
และอันนี้ก็คือจะบอกว่าบ้านเก่า นี่คือบ้านใหม่
ใหญ่มโหฬารมาก
ใช่อันนี้ประมาณที่ดินมา1 ไร่อันนี้ประมาณ5 ไร่ ไหนขอ5 ไร่หน่อยนะ1 2 3
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าเล่นอยู่คนเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยวออกัสกับร้อยแก้วลองหยิบชีสมาวางอยู่ในนี้ที่มันใหญ่แค่ไหนก่อนแล้วเราไปเจาะดูกันดีกว่า
ชีสสวัสดี
ก็วางลงไปดูก่อนดิ
ก็วัดก่อน
วางไม่ต้องโอ้
ไม่เดี๋ยวมันเจ็บ
มันเจ็บ
ต้อง support
โอ้ชีวิตงูจริงๆมันอยู่บนดินบนทราย
ก็อันนี้มันเป็นงูพันธุ์งูเพาะเลี้ยงกับคนเป็นงูเลี้ยงโดยเฉพาะ
Okay.
มันต้องตกใจขนาดนั้นเลย
โอ้โหบ้านผมใหญ่มากเลยครับผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วไม่กล้าเลื้อยเลยครับตอนนี้
พออยู่ในนี้เหมือนเป็นบ้านเล็กๆอยู่ด้วยกันได้
เอ้ย ผมรู้สึกเกรงครับผมไม่กล้าจะเลื้อยเลยครับ
งั้นเอาอันนี้ไปคืนค่ะ
สงสัยต้องซื้อแฟนชีสมาให้อยู่ด้วยเลย
แม่คือหนูจะบอกเลยนะว่าพออยู่บ้านเนี้ยชีสรู้สึกว่ามันได้เต็มตัวแต่พออยู่ในเนี้ยมันบอกว่ามันนี่มันเป็นบ้านยักษ์ชัดๆ
ไม่ได้ คือคนก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่างูเนี่ยเลี้ยงในพื้นที่ที่มันเล็กไปมันก็จะอึดอัดใหญ่ไปมันก็จะเคริยศ
เคว้งขวาง ยศเครียดเครียด
เคริยศ เราจะเจาะอย่างนี้ทุกๆ2 นิ้ว
ไปชีสไปอยู่ที่เดิมไปนอนไป
ชีตื่นเต้นไหมเนี่ยจะได้บ้านใหม่
ตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวป้าเจาะให้ดูก่อน
กลิ่นไม่มาเชียว
แม่ได้กลิ่นเหมือนกัน
มันต้องมีดูแล้วมันเจาะเป็นรูตั้งแต่นี้ เรา
แม่หนู
ในขณะ
ยกขึ้น
ขอลองมั่ง
ที่ร้อยแก้วกำลังเจาะรูทางนู้นทางนู้น
เช็ด
ทางนู้นจะไปไหนชีส จะหนีออกจากบ้านเหรอ
ไม่เป็นไร
บ้านใหม่ยังไม่เสร็จเลย
แม่จับแม่จับใส่กล่องให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยหัวสั่นๆสงสัยจะตื่นเต้น ให้แม่จับใส่กล่องแม่จะจับได้ไง
แม่ไม่ทำแล้วอุ้ย
ไม่ต้องกดแรง ยก
นี่ลงแล้ว
ไม่ใช่ประคองต้องประคองมือ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ร้อยแก้วการช่าง
ตอนนี้เราอยู่ในรายการร้อยแก้วการช่างค่ะ
ติ๊กติ๊กแล้วพลาสติกที่มันเยิ้มเยิ้มอยู่เราเช็ดออกได้ไหม
ได้
ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดอะ
แลบลิ้นใหญ่เลย
ถ้าเขาแลบลิ้นคือเขามีความสุข
หรือว่ามันดมกลิ่นเราอยู่
อ๋อ
และพอเราถ่ายเขาก็เลิกแลบลิ้น
ผมไม่มีความ
อันนี้
ไม่ไ
นี่ไง
แลบลิ้น
แลบ
ง
ก็นี่ไงคนจะได้บ้านใหม่
ลิ้นแล้ว โอ้โหเลื้อยเก่ง
แล้วก็แต่ละคนเดี๋ยวจะมาช่วยกันจับชีสเดี๋ยวมาสุดท้ายป้าทำอยู่คนเดียวอีกแหละ
หนูก็ช่วยป้าทำอยู่แต่ป้ายังมาไม่เสร็จ มา ไม่รู้เลยว่า
ป้าบอกอย่างนี้นะร้อยแก้วป้าน่ะจะบอกอย่าเพิ่งหยุดก่อน
ไม่หยุด
จะบอกก่อนว่าทุกครั้งอ่ะ
จะดุแอบดุลูกใช่ไหม
ทุกครั้งที่สอนเนี่ยเมื่อกี้สอนมาร้อยแก้วทำอย่างนี้นะลูกให้เรามือจับมือเนี่ยให้มันนิ่งเนี่ยแล้วข้อศอกแล้วค่อยๆกดพอบอกปุ๊บ มือก็แกว่งอย่างเงี้ยถ้าเราเอามือสองมือประจับเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นมันจะสเตป
เขารู้แล้วเขารู้แล้วนี่ไงนี่เมื่อกี้เนี่ยป๊าป๊าติ๊กเขาจะให้แม่อ้อปิดกล้องเพราะเขาจะดุร้อยแก้วแต่แม่อ้อไม่ยอมปิดเขาก็เลยดุร้อยแก้วไม่ได้ เห็นไหมโอ้โห
โอ้โหโอ้
เป็นไงล่ะ
เห็นไหมลูกก็เก่ง
เห็นไหมลูกก็ขี้คุยขี้คุย
คืออย่างนี้ที่อยากจะบอกให้เด็กๆลองหัดทำงานพวกนี้มันเป็นงานฝีมือใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้มันออกไปแล้วเลอะหรือมันเปื้อนอ่ะมันก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นระเบียบได้อ่ะมันก็ควรจะเป็นไม่งั้นพอจ่ายเจาะแล้วมันสายมันก็เป็นรอยไง
แล้วแก้วรู้สึกว่าครั้งนี้ชีวิตดูง่ายกว่าครั้งก่อนไหม
แม่ครั้งก่อนต้องแบบ
พี่เลี้ยงดูด้วยนะเดี๋ยวหนีเอาไปอีก
อันนี้ก็หันมามองมัวแต่มองบ้านมา
โอ้โหโอ้โหมาเป็นก้อนเลย
เนี่ยป้าบอกแล้วอย่าให้เป็นอย่างนี้ไง ประคองมือดีๆอย่าไปอย่างนั้น
ดุอีกแล้วดุจ้า
เขาสอน
ลองไหมกัด
อันนี้รูนึง
อ่ะเอากัด
เอาการ์ดมารูนึง เดี๋ยวส่งมือให้ดีๆมันโดนเด็ก
รูสุดท้ายพอดีป้าเจาะข้างๆด้วยสิ
ยัง รู้แล้วไอ้ไม่พูดไอ้ไม่ช่วยเนี่ยรู้ดีจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
นี่
เออ
ถูกต้องตอนนี้เราพักไว้ก่อน
โหมันยาว
เยิ้มเยิ้มเยิ้ม
เป็นขนมสายไหมไปเลยทีเดียว
แม่อ้อต้องจับชี้เลยค่ะจับเลย
แม่จับได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ อุ้ย
โอ้ย ทำไมหน้าเราเขียวนี้
เดี๋ยวจะยกให้ดูนะ
ดูหน้าแก
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย นี่ใคร
จมูกโด่งมากอ่ะ
จ๊ะเอ๋
ดูสิของเดิมเจาะซับพรุนขนาดนี้ของใหม่เจาะอยู่แค่นี้คิดว่าแค่นี้หายใจออกไหม
มันคือถ้าเป็นมนุษย์อะหายใจออกแต่เป็น
ไม่ออก
ติ๊กทำไมติ๊กไม่ตกใจลูก
งูไม่ออก
อะไรล่ะ
เนี่ย
มันอารมณ์เจาะอย่างนี้รู้ตั้งนานแล้ว
อารมณ์จ้าเอ๊ะอารมณ์จ้า
อุ้ยใครมา มีคนมา
จริงเหรอ
จริงเมื่อกี้
บ้านเรามันมีคนเดินเข้ามาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นี่นั่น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 
ไหน
ไม่เดี๋ยวก่อนหนูเปล่า
คน
บ้านเรามีคนเดินเข้ามาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเขาไม่ทันกดรหัสหันมามองหน้าตาเลยนะ
อะไร โอ๊ยเจอแต้ม
โอ้ย
สวัสดีค่ะ พี่ไรก็ตกใจ tam story เขามาบ้านเราแล้วเขาก็เข้าบ้านเราเลยค่ะเขาไม่กดกิ่งด้วย
ใช่เขาปั๊มกุญแจบ้านเราไว้ยังไงเนี่ย เขาเดินขึ้นมาได้แบบเปิดประตูเข้ามาได้แบบง่ายดายเลยเหรอ
ไอ้แกตกใจมากจริงอ่ะมันกลัวผีอยู่แล้ว
ร้องไห้
ร้องไห้เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมร้องไห้เหรองงเลย ทำไมอ่ะ
ไม่คือหนูกลัวจริงๆอยู่ดีๆก็แห้งเข้ามาเลยอ่ะ
เอาก็หนูลงไปเองน่ะ
ก็หนูไม่รู้ว่าใครหนูคิดว่าอยู่แค่หน้าบ้าน
นี่มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
สแตมปอบหน่อยสแตมปอบ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เจาะรูอยู่ดีๆ
หน่อย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้อะไรพี่เป้คือสแตมเขาก็อยู่ในครัวใช่ป่ะสแตมแล้วสแตมก็แพ้ไล่ที่ตกใจจริง
แล้วร้อยแก้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
วิ่งลงไปไง
หนูลงไปอยู่บนไฟอยู่ดีๆได้ยิน
อ่ะ
อยู่แห่
แล้วร้อยแก้วลงไปทำอะไรหรอคือร้อยแก้วได้ยินเสียง
หนูคิดว่าอยู่หน้าบ้านหนูก็จะลงไปหาหนูแบบหนู
เราได้ยินเสียงร้อยแก้วบอกเฮ้ยใครมาใครมา
เราก็นึกว่าเห็นแล้ว
ป้าไม่จอดไม่รู้
พยายามกดหายใจออกไปนะเธอแต่บอก
ไม่รู้
เหม็นค่ะเหม็นไหมครับร้อยแก้ว
หนู หายใจ
เหมือนดำน้ำเหมือนดำน้ำกั้นนานๆกั้นให้นานๆไว้ โอ้จิ้มไม่สุดมือดูดิเดี๋ยวมันก็ชีสหลุดออกมาได้หรอกรูเนี่ย โอ้โหวางไว้
เฮ้ยแม่อ้อดูชีสดิ
เออ
เหมือนไดโนเสาร์คอยาวเลยอะ
ดูที่รูนี้ เจาะก็รูมันเริ่มเลย
เหมือน ฮิสเกะ
อยากได้ไหม
เอาละ ถังข้าวสารเราได้เสร็จแล้ว
ตัว
โอ้โหเฌอแตมจับได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
ไหนเฌอแตมหันหน้ามาสิ
คล้องคอเลย
นี่
ของคอได้เลย
พี่ไอ้แก้วเอามันออกมาจากจุดนั้น
เฮ้ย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 
มา
เฮ้ย เฮ้ย
หาทำ
พี่ตัวคันนี้โดนรัด
เมื่อยไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ทำ
ไม่ป้าเนี่ยเมื่อยไหม โอ้ คือเรา มันเป็นกลิ่นที่ไม่ดีครับมันเป็นมลภาวะมากในการที่ทำให้พลาสติกเนี่ยไหม้หรือละลายตอนนี้หายร้อนแล้วแต่เมื่อกี้ตรงสองฝั่งยังร้อนอยู่
เจาะตรงนี้มันก็ได้นะมันเจาะสักรูหนึ่งรูใหญ่ๆเท่านี้
เลยแก้ว
แล้วมันก็จะหายมันก็จะ
มันก็จะมุดออกมาจากรูนั้นเลย
ใช่เอาไหม
ได้นะอีกแถวหนึ่งติ๊กเจาะเลย3รู
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่พอตรงไหนเดี๋ยวก่อน
ไม่ถ้าบางคนหายมันก็แบบ มันต้องแบบ
อีกนิดนึงเราจะลงไปอยู่ในกล่องแทนแล้วนะเราจะคิด
เอากล่องนี้ดีไหมไม่ได้
โอ้อันนี้มุดออกจากรูได้เลยอะ
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยมันเยอะอย่างนี้นะ ใส่หน้ากากหน่อย
เดี๋ยวก่อนให้จอดแถวไหนจอดแถวข้างบนหรือจอดข้างล่าง
มันแร่
ใช่
อุ้ยมันหลบเลยอะ
เจาะด้านข้าง
ใครจะให้เจาะด้านข้างบ้างยกมือ
ไม่ทันละ
นี่เห็นไหม เสียงเป็นเอกฉันท์
เอกฉันท์
เพื่อ
เดี๋ยวก็ยังเยอะ อันนั้นเศร้ากว่า
มันติดเชิญแต้มลองคล้องคอดิ
ไม่เป็นไร
แล้วมันจะติด
มันไม่กัดนะ แต่ว่าพี่ก็กลัวเหมือนกัน
ไม่กัดไม่กัดจริงๆมันไม่กัด แต่มัน
No thanks
no thanks no thanks
ไม่แบบมันแบบว่ากลัวมันหันหน้ามันแกรกอย่างเงี้ยมันน่ากลัวมากอะ
แล้วแก้วถ้างั้นไม่เอาลูกต้องแต้มเขาจับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นลูก
เป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยวมันหล่น
กูชี้เบล งูมันเย็ดเข้ามา
เหมือนจริง
พ่อนอนก่อน
แล้วแก้ว
แล้วตุ๊กตาก็ไปอยู่ใต้เบาะ
ปูพื้นก่อน
เป็นไง
ตัวอะไร
ถามมันไหมว่าชีสมันชอบไหมไอ้ตุ๊กตาอะไรที่ว่า
รู้ไหมวันนี้แล้วถ้าเราเปลี่ยนกล่องใหญ่ขึ้นเราจะต้องเปลี่ยนทิชชู่มากขึ้น
ว้าย เอ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ้าแต่ของขึ้นก่อนจ้า
เดี๋ยวชีสมันจะขูดหน้า
แป๊บนึง
อุ๊ฟ
อุ้ยอุ้ย
วันนี้ในอารมณ์นี้ฉันจะเมื่อวานยังไม่ให้งูไปได้ไหม
พอเชอแตมจับปุ๊บเชอแตมเป็นกลายเป็นอะไรรู้ป่ะกลายเป็นไม้แขวนผ้าเชอแตมไม่สามารถขยับร่างกายได้
แล้วร้อยแก้วก็ดี แล้ว พี่ก็นอนอยู่ที่เตียงใช่ไหม
จับได้ยังไงจับได้อย่างนั้น สักพักเดี๋ยวจะมีภาพกีฬามัน
เดี๋ยวดูที่
พี่โตคังเงะออกมาก่อนนะเธอ
เอาตุ๊กตาออกก่อน ต้นไม้ละร้อยแก้ว
ไม่ต้อง
ลืมต้นไม
จริงด้วยต้นไม้อยู่ข้างล่าง
้
มันจะได้รู้สึกเหมือนอยู่ในป่า
อะไรก็วิ่งไปเอาต้นไม้มา
ช่วยฉันด้วยคือมันหนัก
มันหนักลูก
ผัดกันอุ้มผัดกันอุ้ม
แต่มันก็ต้องทำให้มันเป็น
เอาต้นไม้ไหม
กลมๆเหมือนก้อนอื่น
เราค่ะ วันนี้คือแบบ ไอ้นี่นะ
นี่แล้วชีสมันจะตกใจไหมอะมันเจอ
เดี๋ยวมันจะตกใจนะไอ้ตัวนึงเอาไป
ไม่ได้
จะทำให้ตัวนี้เป็นพี่เล็กแก้วและอย่าทำให้ชีส
ใช่ มันจะ
ตกใจ
ตกใจ
ตกใจไหมเอาอ่ะ
มันเจอเพื่อนที่ตัวเอง
เดี๋ยวมันจะสู้กันขึ้นมาจะทำยังไง
เอาแก้วน้ำมันไปไหนอะคะ
เอายังไม่ต้องวางเดี๋ยวจะนั่นอยู่ให้มันได้
เอ๊ะ เขา
โอ้
ลอง
เรียก
ยมันจุ๊บออกมา
อย่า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 เดี๋ยวเขาตกใจ
ตอนนี้เราทำกล่องเสร็จแล้วค่ะไม่รู้ว่าชีสไม่รู้ว่าชีส
ไม่รู้ว่าชีเป็นคนเนิร์ดอะ
ไม่รู้ จริงไม่รู้ว่าชีจะชอบหรือเปล่านะคะแต่ป๊าป๊าว่ามันน่าจะชอบนี่แหละค่ะเพราะว่าป๊าป๊าตั้งใจกันเต็มที่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
subscribe อย่าลืมกด
ละครั้ง
ระฆังด้วยนะคะ
หมายถึงว่ากดให้ช่อง
บ๊ายบาย
tam story ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
บายบาย
อุ้ยแม่มันชอบมันชอบ มันเหลือเอาของเล่นอย่างเดียว
คือตอนนี้มันยืดได้เต็มตัวเลยนะแต่ก่อนนี้มันยืดไม่เต็มตัวขนาดนี้
รู้ดิมันดูมีความสุขมากเพราะว่ามันแบบว่ายืดได้ทั้งอันเลย
เธอเข้าข้างตัวเองกันหรือเปล่า
แต่นั่นเราลืมเจาะฝากันหรือเปล่า
โอ้ตีด้วยฝาเจาะครั้งแรกเลย
เจาะอย่างแรกเลย
โอ้โหให้ดูมันพลิกดิโอ้มันไม่เคยเห็นมันทำขนาดนี้มาก่อนเลยเหมือนกันนะ
ลองปิดดู
เรียบร้อย
ต้องปิดอันนี้ไหม
ปิดครับอย่างนั้นถูกต้องแล้วครับเฌอแตมทำถูก ลึกเข้าไปหนีบนิ้วเนี่ยมุกนี้ต้องมามุกหนีบนิ้วต้องมาถูกต้อง
โดนไหมอะ
โดนจริง
โดนจริงด้วย
เดี๋ยวมันจะตกใจนะ
ไม่เราว่าเขาจะกลัวนะ
มันต้องดูอุณหภูมิเมื่อวานไม่งั้นมันก็กลัวไอ้ตัวนี้ไปก่อนแล้วอะ ไอ้ตัวนี้มันน่ากลัวกว่าไอ้งูตัวนั้นอีกนะ
แต่มันมองไม่เห็นไง
ใช่งูมันต้องจับความร้อนแล้วถามว่ามันมาเจองูตัวนี้บอกเฮ้ยฉันกลัวงูแต่ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ยต่อประหลาดเนี่ย
นี่เรื่องอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เรื่องโปเกมอนอันนี้เรื่องฮีซุปเปอร์อันนี้เรื่องฮีโร่อันนี้เรื่องดาบพิฆาตอสูร
เดี๋ยว
วันนี้เรื่องอะไร
อันนี้เรื่อง
เรื่องอนาคอนด้า
งูเขียวหางไหม้
เรื่องเชอแตมเรื่องเชอแตม
แต่สตอรี่
ตามสตอรี่
มันไม่สนใจงูมันไม่สนใจงูเชอแตมเลยอะ
มันยังไม่มาถึง
มันมาแล้ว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 เอามือออกเอามือออก มันไม่เอา
บ้านน่าอยู่มากเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง